สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ชุมทางหลอน พื้นที่สำหรับเรื่องราวที่คุณอยากจะลืม แต่กลับจำฝังใจ สายที่แล้วจากคุณน้ำทำเอาผมใจหายใจคว่ำไปเลยนะครับ เอาละครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาต่อกันที่สายต่อไปเลย สวัสดีครับ ชุมทางหลอนครับ
สวัสดีค่ะ พี่จ๊ะ หนูชื่อดาค่ะ
ครับคุณดา ฟังจากเสียงแล้วดูเหนื่อยๆ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วเรื่องที่จะเล่านี่มันจบไปหรือยังครับ
มันไม่เคยจบค่ะพี่จ๊ะ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ
ครับ ถ้าอย่างนั้น พี่จ๊ะพร้อมแล้วครับ เชิญเลยครับคุณดา
เรื่องมันเริ่มเมื่อหลายปีก่อนค่ะ ตอนนั้นหนูไปทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟที่ต่างประเทศ ตอนแรกก็อยู่หอพักรวม แต่พอเริ่มมีเงินเก็บก็อยากได้ความเป็นส่วนตัว เลยไปเช่าห้องอยู่กับเพื่อนคนไทยด้วยกัน ชื่อส้ม วันแรกที่ไม้เข้าไป ตอนทำความสะอาดห้องใต้เตียง หนูเจอของชิ้นหนึ่งตกอยู่ค่ะพี่จ๊ะ มันเป็นเหมือนพวงกุญแจไม้เล็กๆ ค่ะพี่จ๊ะ แกะสลักเป็นรูปผู้หญิงนั่งชันเข่า ดูเก่าๆ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร หนูเลยแค่เก็บมันใส่กระป๋องไว้บนหัวเตียง ไม่ได้คิดอะไร ชีวิตก็ผ่านไปปกติประมาณ 2 เดือน จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นหนูเหนื่อยมาก จนเผลอหลับไปโดยไม่ได้สวดมนต์ หนูฝันค่ะ ฝันว่าอยู่ในห้องของตัวเองนี่แหละ แล้วเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ร่างผอมๆ กำลังคุ้ยของกินบนโต๊ะเครื่องแป้งของหนูอย่างมูมาม ในฝันหนูตะโกนถามว่า ทำไรน่ะ แล้วเขาก็หันขวับมา หน้าเขาซีดมาก แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งที่หนูจำได้ไม่ลืม กูหิว เลี้ยงกูแล้วปล่อยให้อดอยากทำไม พูดจบเขาก็พุ่งเข้าใส่หนู จนสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรงมากค่ะ แต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่หลังจากนั้นอีกประมาณเดือนกว่าๆ หนูก็ลืมสวดมนต์อีก ครั้งนี้มันไม่ใช่ความฝันแล้วค่ะพี่จ๊ะ หนูได้ยินเสียงประตูห้องแง้มออก แล้วก็ได้ยินเสียงรื้อของบนโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนเดิม หนูลืมตาขึ้นในความมืด แล้วก็เห็นเขา ร่างผู้หญิงคนเดิม ยืนอยู่ที่เดิม แล้วเขาก็หันมา พูดคำเดิม กูหิว หนูกรี๊ดสุดเสียงเลยค่ะพี่จ๊ะ ส้มรีบวิ่งเข้ามาดู พอหนูเล่าให้ฟัง หน้าส้มซีดเลย ส้มบอกว่าเจ้าของห้องคนเก่า เคยเล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าตายในห้องนี้ แต่ที่ส้มช็อกกว่าคือ พอหนูชี้ไปที่กระป๋องบนหัวเตียง ส้มก็หยิบพวงกุญแจไม้นั่นขึ้นมาดู แล้วถามหนูด้วยเสียงสั่นๆ ว่า พี่ดา พี่เลี้ยงอีเป๋อเหรอ
อีเป๋อเหรอครับ
ค่ะ ส้มบอกว่ามันคือของขลังสายเสน่ห์ที่แรงมาก ต้องเลี้ยงดูปูเสิร์ฟอย่างดี ไม่งั้นมันจะหิว แล้วมันจะทำร้ายเจ้าของ สิ่งที่หนูเจอไม่ใช่ผี แต่เป็นของที่หนูเก็บมาเลี้ยงโดยไม่รู้ตัว หนูทั้งกลัว ทั้งโกรธ เลยเอาทิชชู่ห่อมันแล้วโยนทิ้งออกไปนอกหน้าต่าง แต่ตอนเย็นมันกลับมาวางอยู่หน้าประตูห้องหนูเหมือนเดิม สุดท้ายส้มเลยช่วยค่ะ ส้มเอาไปหลอกขายให้แฟนฝรั่งของเขา บอกว่าเป็นเครื่องรางนำโชคของไทย เขาก็เชื่อ เอาไปบูชา กิจการของเขารุ่งเรืองขึ้นมากเลยค่ะ ส่วนหนูก็ย้ายเมืองหลังจากนั้น เรื่องมันก็น่าจะจบแค่นั้น เรื่องที่เล่าว่าให้คนอื่นไป หนูแค่อยากให้มันจบแบบนั้นค่ะพี่จ๊ะ แต่ความจริงคือมันไม่เคยไปไหน มันยังอยู่กับหนูตลอดเวลา
อะไรนะครับ แล้วทำไมคุณดาถึงโทรมาเล่าเรื่องนี้ล่ะครับ
มันบอกว่าถ้าเล่าเรื่องของมันให้คนอื่นฟังเยอะๆ ให้คนอื่นกลัว ความกลัวของคนฟังคืออาหารของมัน ถ้ามันอิ่ม มันจะยอมให้หนูได้พักบ้าง ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะพี่จ๊ะ มันบอกว่ามันอิ่มแล้ว
พระเจ้า คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเข้าใจไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่มันไม่ใช่การเล่าเรื่องเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ แต่มันคือการป้อนอาหาร เรื่องเล่าของคุณดาคือเรื่องจริงทั้งหมด แต่บทสรุปที่เธอบอกเราในตอนแรกเป็นเรื่องโกหก เธอไม่ได้กำจัดของชิ้นนั้นไปได้ แต่เธอกลับถูกมันควบคุม บังคับให้ต้องหาอาหารให้มัน และอาหารของมันก็คือความกลัว ความกลัวของคนที่ได้ฟังเรื่องราวของมัน ซึ่งก็คือผม และคือคุณผู้ฟังทุกคนที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ จากเรื่องของขลังที่ถูกทิ้ง กลายเป็นพันธนาการที่ไม่มีวันสลัดหลุด มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยครับว่า ทุกครั้งที่เรารับฟังเรื่องราวสยองขวัญ เราเป็นเพียงผู้ฟังจริง ๆ หรือว่าเรากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนั้นโดยไม่รู้ตัว เป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้ตัวตนในเรื่องราวเหล่านั้น ยังคงอยู่ต่อไป สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของชุมทางหลอนในคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าจากเรา สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ